สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม และเพื่อนๆทุกคนเลย ทั้งที่ชมในประเทศไทยและต่างประเทศ และที่สปป.ลาวด้วยครับผม สวัสดีเด้อโอ้ยขอโทษทีครับผมต้องบอกว่าสบายดีเด้อโอเค วันนี้พบกับผม Rungch ในช่อง Rungch ซี เอช อีกเช่นเคยครับผม วันนี้อยู่กับเกม ASTRACRAFT นั่นเองครับผมอ่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อยากจะให้ผมเล่นเกมนี้ แล้วก็สร้างหุ่นยนต์มาเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้สร้างหุ่นยนต์มานะครับผม แต่วันนี้ผมจะมา แนะนำหรือว่าเล่นเกมหรือว่ารีวิวอะแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกแล้วกัน ก็คือในโหมดโหมดหนึ่งครับผมที่ผมเห็นว่ามันน่าสนใจครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากเลย สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ แล้วก็ไม่อะไรอะเขาเรียกว่าไม่วุ่นวายจนเกินไปนะ แล้วก็ค่อนข้างสนุกเลย ก็คืออย่างโหมด Infinity Arena เนี่ยเรารู้อยู่แล้วเนาะโหมดตะลุมบอลเราก็เล่นบ่อย คราวนี้ลองมาดูโหมดนี้ครับผม โหมดโดรมครับผม คือตรงนี้เลยเนี่ยตอนที่ผมกดเนี่ย โหมดเอ่อโหมด โหมดโดรมครับผม อ่า โหมดสโตรมเหรอ อ่า โหมดสโตรมครับผม ไหน นี่ครับ โหมดนี้เลย ขออภัยนะ เมื่อกี้ติดขัดนิดนึง ก็คือปรากฏเข้ามาเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่า มันจะมีพิมพ์เขียวให้เราเลือกอันนี้เนาะ เราไม่จำเป็นต้องเลือกนะครับผม อันนี้เขาให้เราไปปรับแต่งบันทึกเพื่อจะเอาไว้ใช้เวลาที่ เราไปสร้างข้างในแล้วเออใช้พิมพ์เขียวหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ประมาณนี้ครับผม <coughs> ขออภัยครับเพื่อน คราวนี้พอเราเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราสามารถกดจับคู่ได้เลยครับผม อ้าวทำไมไม่ไป โอ้ เอา no สัญญาณไม่ดีครับผม เดี๋ยวเราขยับนิดนึงดีกว่า ประมาณนี้ครับ มาแล้วครับผม รอนิดนึงก็มาเลย คราวนี้เขาจะให้เราเลือกแบบว่าเราเนี่ยจะเอาหุ่นยนต์เบื้องต้นเนี่ย ก็คือเอารถเบื้องต้น หรือเอาเอ่อแบบแบบแผนเบื้องต้นอันไหนไปใช้ในการเล่นเนาะ เราก็กดเลือกเลยเพื่อนชอบมีล้อแบบไหนหรือชอบมีขา ของผมชอบมีขาเนาะ ผมก็กดแบบนี้ แล้วก็ยืนยันครับผม มันก็จะเข้ามาในแผนที่เนาะ ให้เรากดเลือกว่าเราจะลงตรงไหน เพื่อในการเล่นนั่นเอง เดี๋ยวเราลงตรงนี้ครับ เอ๊ะมีการลง มีคนลงใกล้ๆเราด้วยนะ เราต้องระวังครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเสียงในเกมนิดนึงนะครับผม เพื่อนๆจะได้ยินเสียงเนาะมัลติมีเดีย นี่ครับวิธีการเล่นง่ายๆครับผมเราก็เดินไปเลยครับ มันจะมีแผนที่อยู่ด้านบนขวามือครับผม นี่ครับเราก็เดินไปใกล้ๆของครับผมแล้วคอยสังเกตแผนที่ไปด้วยนะว่ามีคนอยู่ข้างๆเราหรือเปล่า นี่ครับอืมพอกดเข้าไปใกล้ๆของเสร็จแล้วมันก็จะดูดเข้ามาในตัวเราเนาะเพื่อจะเอาไว้ในการปรับแต่งครับนี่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 เราเห็นแล้วครับผม เราเห็นมีใครเดินดุดๆอยู่แถวนั้นแล้ว ถ้าเกิดเราไปสู้ตอนนี้เราสู้ไม่ไหวนะเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงและเก็บของก่อนเนาะ แล้วก็อีกสักแป๊บอีกสักแป๊บ ก็จะวงมันก็จะขยับครับผมเหมือนการเล่น Battle Royale เลย แต่เราไม่ต้องโดดร่มนั่นเองครับผม นี่ครับเห็นเส้นนี้ไหมนี่ครับเส้นเขาบอกว่าวงกลมอยู่ข้างหน้าเรานะประมาณนี้ครับผมนี่ครับนี่แบบนี้เลย เราก็เก็บของกันไปเรื่อยครับผม ของก่อนเก็บของก่อนอ่านี่ครับเราก็ได้ปืนมาแล้วนะเดี๋ยวเรา เราก็ติดตั้งก่อนเลยดีกว่าเพื่อจะได้มีปืนไปสู้กับเขาเนาะนี่ครับกดปรับแต่งตรงนี้ นี่ แล้วเราก็ติดตั้งปืนครับผม เออ เอาอันนี้ดีกว่าครับ ติดตั้งไว้ก่อนครับผม แล้วก็ใช้งานแล้วไปต่อครับผมตอนที่เราติดตั้งเนี่ยเราต้องระวังให้ดีนะเพราะถ้ามีคู่ต่อสู้มายิงเราได้นะครับผม นี่ได้ตัวล่องหนนะ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้จะเป็นตัวล่องหนครับผมเราก็หาไปเรื่อยครับผม ตรงนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย จำไม่ได้แล้วนะ ต้องไปครับ ปึ๊บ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 เราต้องคอยสอดส่องครับผม ต้องคอยระมัดระวัง โอเคเราไม่ต้องรีบเข้า เดี๋ยวเราตกแต่งปืนนี้นิดนึงครับผมอ่ามีเกราะอยู่ด้านหน้าครับใส่เกราะเลย หมุนดูครับ อ่ารู้ที่ damage เรามีอะไรอ๋อเรามีตัวนี้ อ่ามีตัวนี้เราไม่มีประโยชน์อะไรครับใส่ไปด้านหลังนะครับ อันนี้คืออ๋อตัวล่องหนครับผม ตัวล่องหนตัวล่องหนตัวล่องหนเราติดไว้นี่ดีกว่า นี่ครับ ตัวนี้คือ ตัวสร้างป้อมนะ อ่ะเราติดไว้แล้วกันใช้งานครับ แล้วเมื่อกี้ก็มีข้อความเตือนมาว่าอีกไม่นานนะครับผมวงมันก็จะเข้ามาแล้วมองซ้ายมองขวา ไปครับแหมเมื่อกี้ผมนึกว่ามีเสียงคู่ต่อสู้นะ แต่แค่ยังไม่มีครับ อาจจะดูเหมือนว่าเหมือนไม่ค่อยเจอใครหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อย่าไปซีเรียสครับเดี๋ยวเจอแน่นอน เก็บครับเก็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 บ ตอนนี้เราบล็อกจำนวนการบรรจุเราเนี่ย เอ่อก็มีเจ็ดสิบเราได้เจ็ดสิบแล้วแล้วก็เหลือบรรจุได้อีกสามสิบ หน่วยเนาะดูด้านซ้ายบนครับผม เราต้องหาสิ่งที่จำเป็นครับ ปั๊บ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 ตรงนี้ไว้ช็อตคู่ต่อสู้ได้นะเดี๋ยวนี้ เราอยากได้ปืนมากกว่าครับผมปืนกลน่ะ เราอยากได้ปืนกลครับผม เพื่อจะได้ยิงรัวๆเนาะ นี่ครับอ้าวนี่อะไรเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราหลบตรงนี้ก่อนแต่ปรับแต่งครับผม เราไปดูที่ damage ครับ ถ้าปืนกลมาแล้วครับผมเพื่อนๆเราติดเลย อืมติดไม่ได้ อ่าเอาตัวตั้งป้อมออกครับ ติดปืนกลลงไปจะดีกว่าครับผม นี่ครับ บล็อกเพิ่มได้นะ แต่ตอนนี้เราเจ็ดสิบห้าแล้วเราก็ไม่อยากเพิ่มเนาะ อันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะมีคู่ต่อสู้มาหลอยหลังเราซะ แป๊บ ไปครับเก็บต่อครับผม ถ้าเราได้อะไรที่ดีกว่าเนี่ย เราค่อยเก็บอีกทีหนึ่งนะ เรามีเลเซอร์ เรามีล่องหนครับผม เราเข้าไปอยู่ในวงก่อนเลยครับ นี่เป็นแบบนี้ครับ เราจะได้ไม่ต้องมาซีเรียสกับเรื่องเอ่อ แนวการเล่นแบบเกรียนๆหรือหุ่นที่วิ่งไล่ยิงเราแบบระยะประชิดอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับผม เพราะว่าเราก็เป็นแบบนี้เนาะ เป็นโหมดที่น่าสนใจนะ ผมเองก็ชอบเล่น และที่ที่สำคัญนะ มันเก็บคะแนนได้ครับผม และเอาไปสุ่มกล่องเอาอะไรพวกนี้เราเก็บคะแนนได้เรื่อยๆนะ เราเก็บคะแนนได้นะครับ เป็นอะไรที่ดี เดี๋ยวก็ต่อไปผมก็จะรีวิวเนาะ โหมดต่างๆเรื่อยๆนะ เฮ้ย เราได้ยินเสียงครับ ดูๆข้างหน้าครับ ข้างหน้า เปิดฉากครับ ยิงก่อนเลย นี่ครับโอ้โหเป็นปืนกล โอ้โดนยิงครับ โอ้โห เกราะแตก เราต้องหลบครับผม เนี่ยยิงอย่างเงี้ยเราเก็บชิ้นส่วนได้นะ เราก็ต้องแซมได้ครับ นี่ครับ ปั๊บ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 โอ้โห นี่ครับที่ผมเอาขามาก็อย่างนี้ครับ เราโดนไล่แล้ว เสียงเขาไล่มาข้างๆครับ ข้างหลังเรา โอ้โอ้โอ้นี่ครับ เรามีคู่ต่อสู้แอบอยู่นี่ครับ โอ้โอ้ อือหืออือหืออือหือ เราต้องหลบครับ หลบไปก่อนครับ เพื่อให้เราซ่อมแซมได้เนาะ เขาพยายามไล่เราครับ นี่ครับ โอ้โห เขาไล่เราใหญ่เลยครับ ถ้าเกิดเราโดนโจมตีอยู่อย่างนี้ เราจะลำบากเนาะ เขาพยายามตั้งกำลัง โอ้ นี่ครับ ร้อยนิดเดียวครับ เราจะกดซ่อมแซม ปึ๊บ อือหือ เกือบเอาชีวิตไม่รอดครับผม นี่ข้างหน้าครับผม ปืนเราแตกนะ โอ้โอ้ โดนยิงครับ เขามี sniper ดีกว่าเรา ก็จะมีประมาณนี้นะเพื่อนๆ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับผม เราต้องรอครับ รอรอรออย่าโดนนะครับช่วงนี้ เราต้องวิ่งติ๊กแจ๊กติ๊กแจ๊ก โอ้ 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 เกือบเกือบครับ สเลเลยครับผม โดนอย่างหนักครับผม อือหือ เอา เรามีแค่ขา บล็อกเราแตกครับ อืมลำบากสุดชีวิต สุดชีวิตกันเลยทีเดียว <laughs> มาแล้วครับ ต้องหลบก่อนครับผม หลบหลบเราต้องหาที่ซ่อนครับ เพื่อจะทำการปรับแต่งเนาะ ตอนนี้เลยเจ็ดวิวงจะเคลื่อน แวบแวบแวบ อ้าวหูตาม ไอ้นี่ ไอ้นี่ตามเรานะดูครับผม โอ้โห นี่ครับ อือหือ เราก็จะได้สู้กับตัวต่อตัวนะ อะไรประมาณนี้ โอ้โห อือหื อ เที่ยวนี้ครับเที่ยวนี้ครับจะรอดไหม คุณจะมาทำอะไรผมเนี่ยโอ้ยแตกครับโอ้โดนยิงครับ โดนหนีสุดชีวิตหนีสุดชีวิตโอ้โห หนีสุดชีวิตกันเลยทีเดียวครับผมหมดนี้วิ่ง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 ต้อมแต้มครับ โอ้มีแต่ขา เราไปให้พ้นจากตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ นี่ครับพอตามมาติดเลยครับผมเราซ่อมแต้มไม่ได้เลยนะ จังหวะเราจะปรับแต่งอะไรก็ไม่ได้ครับผม โอ้โห อะไรกันเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้โอ้ เดี๋ยวเธออย่าให้เรารอดไปได้นะเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้อย่าให้เรารอดไปได้นะ นี่ครับอย่าให้เรารอดไปได้นะครับ โอ้โดนยิง ตอนนี้เหลือแค่แต่งอย่างเดียวครับผม เราต้องหาโอ้โอ้โห อือเราแตกเลยครับผมเจ็บใจมากๆเลยนะเพื่อนๆอือตอนนี้เราก็ อือเรียบร้อยแพ้ไปในที่สุดเนาะ จะดูเพื่อนเล่นไปก่อนครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมออกจากเกมเลยดีกว่าเนาะเพื่อจะไปเริ่มเกมใหม่ให้เพื่อนได้ชมกัน นี่ครับเราก็เก็บสะสมเหรียญมาเรื่อยๆเนาะ แม่ แล้วก็เลื่อนขั้นของเราพวกนี้ครับผมมันจะช่วยทำให้เราได้ของรางวัลในเกมเนี่ยมากขึ้นเนาะโอเค แหมได้ที่สี่ครับผมแย่เลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปอีกเที่ยวหนึ่งครับผม เพื่อนๆจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะ แม่ แล้วก็มีคนเล่นเกมนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ก็คือมีคนเล่นเกมนี้มากขึ้นเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเกมนี้สามารถแอดเพื่อนมาได้นะ แอดเพื่อนมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ขึ้นภาพไอดีของผมไว้เนาะแล้วขอแอดเพื่อนเข้ามาเพราะเราสามารถลงมาเล่นได้ในอีกหลายๆโหมดเนาะ ก็คือโหมดซุปเปอร์โดมนั่นเองมันก็สามารถจะชวนเพื่อนมาได้สามคนเนาะแล้วก็ลงมาในทีมอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นอะไรที่สนุกและเปิดไมค์คุยกันได้แน่นอนเราก็จะมาทำคลิปเล่นกันอะไรเล่นกันหรือไม่ นะในการไลฟ์สดข้างหน้าก็อาจจะมีการ เล่นเกมนี้กันด้วยเนาะถ้ายังเป็นที่นิยมและเพื่อนๆชอบกันก็คอมเมนต์เข้ามานะ จะได้รู้ครับผม โอเคเดี๋ยวเราผมจะมาเล่นเกมนี้อีกสักเกมเนาะแพ้ชนะก็ไม่เป็นไรครับผมสักเกมหนึ่ง ตรงนี้เราน่าจะไม่มีปัญหาเนาะ ปั๊บ นี่ครับ เราต้องเน้น damage ครับผมเมื่อกี้เราไม่มีปืนกลนะ แม่ นี่อะไรเอ่ยอ๋อนี่ปืน ยิงลูกบอลครับผม ไปครับต้องรีบเก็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 บของ แล้วก็ซุ่มแต่ง บล็อกเนี่ยใช้หนึ่งร้อยนะครับผมหมายถึงว่าความจุในตัวเราในหนึ่งร้อยนะนี่ได้ไปเรื่อยมาอีกหนึ่งอันครับผมปรับแต่งเลย คราวนี้เดี๋ยวเราจะชนให้ยับเลยครับเพื่อนๆนี่เราได้ตัวนี้มาเนาะ ปั๊บปั๊บใส่เกราะด้วยครับ เออตั้งไม่ได้ นี่ครับมันจะมีพลังนะครับ มันจะมีพลังครับผม เราต้องเข้าวงครับนี่ ปั๊บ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 โอ้โหโดดเอียงเลยครับผมเพราะว่าน้ำหนักมันเทไปข้างหนึ่งเนาะ แมบเข้าวงครับ อืมวงนี้ช่างขัดใจเราจริงเลย แมบแป๊บแป๊บแป๊บ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ปั๊บ วงใหม่ก็มาแล้วครับผม ปั๊บ วงมันก็จะแคบไปเรื่อยๆเลยประมาณนี้ครับผมผมก็ลุ้นไปด้วยนะเนี่ยเงียบเลยไม่รู้จะพูดอะไรเลย นี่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  นี่ครับ เฮ้ยหายตัว นี่ครับ โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิงหลบครับหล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 บ นี่ครับเราสามารถเก็บเศษเราได้นะ เล่นหายตัวเหรอ นี่ครับ เราซูมยิงครับ อือหือ ซ่อมแซมครับ แหมเมื่อกี้ไม่โดนนะ ปุ๊บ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 เราเก็บครับเก็บมาเก็บมาครับ ถึงจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนอาวุธตัวนี้ครับ นี่ครับ เราอยู่กลางวงนะครับตอนนี้ แจมครับ ยิงครับ ไม่ค่อยอยากโดดโดดจนครับ อือหือไม่ใครยิงเราตรงไหน เราไม่มีตัวช่วยแล้วอือหือ เขายิงเราตรงไหนเอ่ยลงไปครับ เราอยู่ข้างวงเราอยู่ข้างวง เราอยู่ข้างวงครับ โอ้ นี่ครับเราได้ปืนมาแล้ว โอ้กดผิด กดผิดกดผิดโอ้โหแตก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  แตกแตกครับผม คราวนี้เราต้องโอ้ยโดยยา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 นี่ครับเราต้องโดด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  แวบแวบแวบ โดดครับเราโดนยิงไม่ได้แน่ครับโอ้เราปืนชนเข้ามาครับอือหือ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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยยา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  โอ้โห นี่ครับ นี่ครับมายิงนะครับ เขาไปไหน นี่ครับกระโดดของเราแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เราคิวแล้วครับผม เข้าวงครับ ยิงครับตอนนี้ยืนนิ่ง ยืนนิ่งหมายความว่าไงบอดหรือเปล่า บอดหรือไม่ อ้าวตกโอ้โหเพื่อน น่าเสียดายมากๆเลยครับผมดันตกครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้โห เวรกรรมครับผม ก็ได้เลื่อนขั้นนะ ลีกเหมือนมันก็มีเหมือนมันลีกเหมือนแรงกันได้ที่สองเลยเพื่อนขอยืนนิ่งๆให้เรายิงแต่ผมนั้นตกผมไม่รู้ว่าแผนที่มันเป็นแบบนี้เนาะลืมดูแผนที่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะเกือบจะได้ที่หนึ่งกันแล้ว ทำโอ้โหอะไรเนี่ยโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับเกมนี้ครับผม ASTRACRAFT เนาะอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมว่าถูกใจไหมอยากให้เล่นต่อหรือเปล่าหรือยังไงก็ว่ามันเลย เอาไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย